เอาละครับผมก่อนจากกันวันนี้นะฮะ ก็มีเพลงสุดท้ายเพลงหนึ่งมามอบให้กับทุกคนนะครับผมแล้วก็อยากให้ทุกคนนะฮะ มีความสุขมากกับช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณนะครับผมกระทรวงศึกษาธิการมากๆนะครับที่ให้เกียรติกับนภัสได้มีโอกาสมามอบสุขให้กับงาน วันครอบครัวสุขสันต์สร้างสรรค์สังคมไทยนะครับแล้วก็หวังว่า ทุกคนจะมีความสุขกับครอบครัวจะมีความรักความอบอุ่นที่ดีให้กันและกันตลอดไปนะครับผมแล้วครับเพลงนี้ครับมอบให้กับทุกคนครับผมยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอครับผม บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ จริงๆนับตั้งแต่ เมื่อครั้งที่แรกเจอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีเคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้มันเป็นได้อย่างไรว่าตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มีกลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ ต่างจากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน มีเธอจะมีฉันมีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จักว่า Yeah คุณแม่ครับคุณแม่ ขอเสียงคุณแม่ผมหน่อยครับ ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวัน มีสีสันช่วยให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอ จะมีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ จนได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดี ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกทุกงานมองหน้าลูกดิ มีความหมายที่สำคัญตั้งแต่พบกันวันนั้น ใครก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ ไม่ต้องร้องโบกมือพอ
จะเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่ดี กลาย
จังหวะ
ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้
ต่อจังหวะให้ถูกจังหวะ
สักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก เธอ
ร้องมาทั้งคืนยิ่งรักยิ่งหมดใจ ยิ่งรักจะหมดใจร้องไม่ได้ เอาไปเดี๋ยวแก้ตัวสุดท้ายนะ
แต่พบกันวันนั้น ใครก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ จะเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่ดีกลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ ต่างจากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก รักเธอหมดใจ
ยอดอ่ะ โอ้โห แม่รู้ยังว่าการเป็นนักร้องมันลำบากแค่ไหน เพราะฉะนั้นสตางค์ที่ให้แม่ไป ใช้หมดแล้วเก็บดีๆ ขอบคุณมากครับผมขอเสียงให้คุณแม่ผมด้วยอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณทั้งสอง
ขอบคุณมาก